ข่าวด่วนค่ะ ทางบอสบอยศิริชัยนะคะ ได้ออกมาชี้แจงเนาะหลังจากที่มีแดนเซอร์ท่านหนึ่งนะคะ ได้ล้มลงกระทันหันนะคะ เนื่องจากว่ามีการดื่มแอลกอฮอล์ที่แฟนคลับ เอฟ ซี หน้าเวทีเนี่ยเอาให้เนาะเหมือนว่าเป็นการพันแก้วนะคะ แล้วบอสบอยเนี่ยก็ออกมาชี้แจงนะคะสำหรับเหตุการณ์นี้นะคะ บอกว่าน้องปอนวรายุทธแดนเซอร์ใจเกินร้อยน็อกตัวชาหมดสติค่ะ เหงื่อแตกขณะโชว์งานที่จังหวัดกำแพงเพชรคืน สอง มีนาที่ผ่านมานี้เองนะคะ เพราะได้ดื่มเพราะได้ดื่มน้ำจากแก้วทิพย์พันแบงค์พันนะคะ หน้าเวทีจาก เอฟ ซี อย่างดีที่แพทย์ช่วยเหลือทันเวลา ตอนนี้ปลอดภัยแต่ต้องรักษาตัว สาม วันนะคะ แล้วก็สรุปแล้วแก้วดังกล่าวเนี่ยผสมยาปลุกเซ็กเกินขนาดนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมโอ้โหน่ากลัวมากๆเลยนะคะ ซึ่งการที่เรากินเนี่ยการที่แฟนคลับ เอฟ ซี พันแก้วขึ้นมาให้เนาะอย่างหนึ่งเนี่ยเราก็เห็นแล้วนะคะ อาจจะด้วยจำนวนแบงค์พันด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างก็คือการเป็นการอ่าเป็นการรักษามารยาทน้ำใจนะคะ แต่ถ้าแต่ถ้าทางที่ดีนะคะก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เนาะถ้าแฟนคลับ เอฟ ซี รักแล้วก็ศรัทธาในตัวศิลปินแดนเซอร์จริงนะคะ ก็ไม่อยากให้ทำแบบนี้ค่ะ เพราะว่าสุขภาพคนเราร่างกายคนเรามันไม่เหมือนกันจริงๆนะคะ จะมาทำแบบนี้โดยที่เขาอ่ะไม่รับรู้รับทราบไม่ได้ค่ะ แล้วมันเกินไปจริงๆนะคะ สามารถแจ้งความเอาเรื่องได้เลยค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นเนาะบอสบอยนะคะเปิดเผยในคลิปว่าจากเหตุที่น้องปอนช็อกน็อกดื่มแก้วทิพย์จาก เอฟ ซี หน้าเวทีผมไปดูอาการตอนนั้นน้องหมดสติไม่พูดอะไรก็สอบถามเพื่อนๆรู้ว่าน้องดื่มเหล้าก็คือแก้วพันทิพย์แบงค์พันนั่นเองค่ะแค่หนึ่งเป๊กเท่านั้นแล้วตัวชาหมดสติเหงื่อแตกนอนไม่รู้สึกตัวหายใจผิดปกติช่วงตีห้าจะเต้ยลาพอดีนี่แหละตั้งกติกาไม่ให้ทีมงานรับทิป รับทิป แลกการดื่มเหล้าหน้าเวทีนั่นเองเพราะไม่เหมาะสมและไม่ปลอดภัยจริงๆค่ะใช่นะคะก็คือบอสบอยเนี่ยเคยเตือนเรื่องเรื่องนี้หลายรอบแล้วนะคะแล้วมันก็เคยมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเนาะสำหรับการรับน้ำใจจากแฟนคลับ เอฟ ซี หน้าเวทีโดยการพันแก้วแบบนี้ค่ะคือมันเกิดหลายรอบแล้วนะคะไม่ใช่ครั้งนี้ครั้งแรกเนาะจากศิลปินอื่นๆวงอื่นๆนะคะก็เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเช่นเดียวกันอย่างที่ศิลปินเนี่ยไม่รับนะคะจริงก็อยากให้ เอฟ ซี หลายคนเนี่ยเข้าใจเหมือนกันเนาะบางทีเรากินไปเนี่ยไม่รู้หรอกค่ะว่าใครหวังดีหวังร้ายกับเรานะคะบางทีอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นก็ได้เนาะเพราะฉะนั้นอย่าให้เลยค่ะถ้าอยากให้เป็นทิปก็ให้เฉยๆธรรมดาก็พอแล้วนะคะไม่ต้องพันแก้วอะไรให้มันยุ่งยากเนาะบางทีก็เป็นห่วงสุขภาพของศิลปินของแดนเซอร์นะคะเพราะว่าเขาทำงานมีงานทุกๆวันนะคะถ้าเป็นแบบนี้นี่ร่างกายย่ำแย่เขาก็ทำงานไม่ได้ค่ะสูญเสียสุขภาพอีกต่างหากเลยนะคะหลังจากนั้นนะคะทางบอสบอยเนี่ยบอกว่าให้ลูกน้องหลีกเลี่ยงการดื่มรับ drink หน้าเวทีนะคะจะไม่ต้องเสี่ยงได้มา หนึ่งพัน แต่รักษาตัวสามวันเสียเวลาแล้วก็เสียงานอีกค่ะ เสี่ยงอันตรายไม่คุ้มนะคะ อยากอ้างเป็นรายได้แต่มีวิธีอื่นๆที่ได้เงินมากกว่านี้ มีค่าตัวอยู่ให้จัดการตัวเองหรือต่อไปจะมีรายได้อื่นเข้ามาอีก เข้าใจโอกาสไม่เหมือนกันเราปลอดภัยดีกว่าไม่รู้เขาเอาอะไรให้กินแต่ก่อนมีไวอาก้าหรือยามึนเมาก็มีเจอยาแรงช็อกอันตรายถึงชีวิตได้ฝากเป็นอุทาหรณ์น้องๆใจเกินร้อยหรือวงอื่นเราต้อง save ตัวเองครับส่วนเพจหมอลำใจเกินร้อยโพสต์อัปเดตอาการของน้องปอนนะคะบอกว่าตอนนี้น้องปอนนะคะหรือนายวรายุทธสมสนุกนะคะแดนเซอร์ที่ช็อกจากการรับดื่มเหล้าอ่ารับดื่มเหล้าเวทีนะคะตอนนี้อาการดีขึ้นเนาะแต่ว่าคุณหมอโรงพยาบาลกำแพงเพชรนะคะบอกว่ายังให้รักษาตัวต่ออ่าถึงวันที่หกค่ะคุณผู้ชมก็คือพักอยู่ตึกอายุอ่าอายุรกรรมชายหนึ่งนะคะเตียงเก้าสิบเนาะชั้นที่หนึ่งนั่นเองสรุปสารที่ผสมมากับเครื่องดื่มนะคะเป็นสารปลุกเซ็กนั่นเองนะคะแล้วก็มีปริมาณเกินกว่าร่างกายสามารถรับได้จึงทำให้เกิดอาอาการแบบ ช็อกแล้วก็หมดสตินะคะเป็นแบบว่าเราทำตัวอะไรไม่ถูกแบบนี้นี่คือสามารถ อ่า เสี่ยงถึงชีวิตเราได้เลยนะคะแต่ยังดีที่สามารถถึงมือหมอทันแล้วก็ไม่เป็นอะไรรักษาตัวทันเนาะ ฝากเป็นบทเรียนนะคะสำหรับคนที่ทำงานอาชีพอย่างพวกเราเนาะต้องระมัดระวังนะคะ คนเรารู้หน้าไม่รู้ใจค่ะดูหน้าดูหลังเข้าใจว่าอยากได้รางวัลแต่มันเสี่ยงต่อสุขภาพนะคะเราทำงานทุกวันเดินทางทุกวันอากาศก็ร้อนค่ะลำพังเฉพาะแอลกอฮอล์ก็ทำลายสุขภาพมากพอแล้วและในกรณีนี้ใส่สารอันตรายมาอีกยิ่งหนักไปกันใหญ่ยังดีที่กรณีน้องปอนเนี่ยส่งเข้ารักษาทันเวลาพอดีนะคะก็เลยไม่เป็นอะไรมากนั่นเองค่ะเราก็ทำงานทุกวันนะคะเดินทางทุกวันอากาศยิ่งร้อนไปอีกค่ะลำพังเฉพาะแอลกอฮอล์ก็ทำลายสุขภาพมากพอแล้วนะคะในกรณีนี้ใส่สารอันตรายมากเกินกว่าร่างกายที่จะได้รับอีกค่ะก็คือมันจะทำให้ร่างกายเราเนี่ยหนักไปกันใหญ่นะคะบางทีอาจจะไม่ตื่นเลยก็ได้เนาะแต่นี่นะคะโชคดีที่ยังพอฟื้นตัวได้นะคะยังรักษาตัวได้เนาะแต่ใช่ว่าคนอื่นๆจะโชคดีแบบนี้นะคะการที่เราได้รับสารอันตรายที่มันเกินกว่าร่างกายที่จะรับไหวเนี่ยค่ะมันก็อันตรายมากจริงๆนะคะแต่ก็โชคดีค่ะว่าแดนเซอร์คนนี้นะคะไม่เป็นอะไรมากเนาะก็ขอให้หายเร็วๆแล้วกันค่ะแล้วก็ไม่อยากให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกนะคะก็ถือว่าให้เกียรติศิลปินแล้วกันเนาะแล้วก็ถ้ารักแล้วก็ support ศิลปินอยู่ก็อย่าทำแบบนี้เลยค่ะถ้าเกิดอันตรายหรือความเสียหายถึงแก่ชีวิตนะคะจะรับผิดชอบกันยังไงไหวไหม แล้วก็ขอวอนนะคะไปถึงบุคคลที่ใส่สารอันตรายให้น้องในวันนั้นนะคะว่าอย่าไปทำกับใครอีกค่ะ ถ้าไม่มีสิ่งที่ดีงามมอบให้หรือรางวัลสิ่งใดให้กันนะคะก็อย่านำสิ่งที่มันจะก่อให้เกิดอันตรายแบบนั้นให้กันอีกโดยเฉพาะน้องๆแดนเซอร์ที่หาเช้ากินค่ำอย่างน้อยนะคะก็คือน้องปอนเนี่ยต้องเสียอ่าเสียทั้งงานเสียสุขภาพเสียขวัญกำลังใจกราบขอบพระคุณโรงพยาบาลบึงสามัคคีท่านอ่าคุณหมอและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลกำแพงเพชรด้วยนะคะอันนี้แหละค่ะก็คือเรียกได้ว่าเป็นอุทาหรณ์ เรียกได้ว่าเป็นอุทาหรณ์อีกเรื่องหนึ่งเนาะแล้วก็ฝากถึงบุคคลคนนั้นนะคะที่นำสารอันตรายสิ่งนี้นะคะมอบให้ทางคุณปอนกินเนาะก็ถือว่ามันเป็นเรื่องที่อันตรายหนักพอสมควรเลยค่ะถ้าสมมุติว่า คนเราอ่ะไม่โชคดีแบบทางน้องปอนแบบนี้ค่ะมันจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นคะมันสามารถถึงแก่ชีวิตได้เลยแล้วเราจะรับผิดชอบไหวหรือไม่นะคะอย่าคิดตื้นๆเนาะบางสิ่งบางอย่างนะคะถ้าเรารักในตัวศิลปินตัวแดนเซอร์เราก็ควรที่จะให้เกียรติเขามากกว่านี้แล้วก็ให้เป็นทิปก็พอแล้วนะคะไม่ควรที่จะเอาเครื่องดื่มมึนเมาให้เนาะเพราะว่าคนเราทำงานทุกวันเสี่ยงงานทุกวันนะคะแบบนี้นี่มันก็เสียทั้งงานเสียทั้งสุขภาพหลายวันเลยทีเดียวค่ะเพราะว่าการทำงานก็หนักอยู่แล้วนะคะเต้นแต่ละเพลงนี่ก็นานพอสมควรนะคะกว่าจะจบเวลานะคะโอ้โหทำงานหนักพอสมควรค่ะบางบางทีนี่พักผ่อนไม่เพียงพอเนาะพอมาเจอแบบนี้เข้าไปเสียสุขภาพเป็นอย่างมากเลยค่ะก็ฝากแฟนคลับ เอฟ ซี ศิลปินหลายๆคนเนาะถ้ายังรักแล้วก็ยังอยาก support ให้กันอยู่นะคะก็อย่าทำแบบนี้เลยค่ะเอาเป็นว่า support ในทางที่ดีดีกว่านะคะถ้าแบบนี้เนี่ยอันตรายถึงแก่ชีวิตได้ค่ะก็ฝากแฟนคลับให้กำลังใจทางน้องปอนด้วยแล้วกันนะคะตอนนี้ถือว่าไม่เป็นอะไรมากแล้วเนาะถึงมือหมออย่างปลอดภัยค่ะแต่ก็ยังดีนะคะในช่วงที่ มีอาการเนาะยังไม่ได้เลิกงานนะคะก็คืออ่าเป็นเวลาก่อนเต้ยลากำลังจะเต้ยลาแล้วมีอาการพอดีก็เลยมีคนเห็นนะคะแต่ถ้าเวลามันเกิดแล้วแบบอุบิเหตุขึ้นมานะคะไม่ทันนะคะทุกคุณผู้ชมค่ะก็คือถ้าอยู่คนเดียวแล้วเกิดอาการแบบนี้นี่คือจบเลยนะคะแต่ก็ยังดีที่อาการมันเกิดตอนที่หลายๆคนยังอยู่เพื่อนทีมงานนะคะศิลปินหลายๆท่านยังอยู่เนาะก็เลยส่งโรงพยาบาลทันค่ะถือว่าเคสนี้โชคดีไปอีกหนึ่งคนเนาะแต่ว่าใช่คนอื่นๆจะโชคดีแบบนี้นะคะบางสิ่งบางอย่างนะคะเราก็ไม่สามารถรู้ได้เนาะคนเรารู้หน้าไม่รู้ใจค่ะก็ฝากไว้ให้เพื่อนๆเตือนกันต่อๆไปแล้วกันนะคะทางบอสบอยนะคะก็ได้ออกมาพูดนะคะเดี๋ยวจินขออนุญาตนะเปิดคลิปเสียงให้ฟังสักเล็กน้อยก็แล้วกันนะคะเป็นคลิปเสียงของทางบอสบอยนะคะพูดถึงเหตุการณ์เรื่องดื่มพันแก้วหน้าเวทีที่ผ่านมานั่นเองสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะคะเดี๋ยวเราไปฟังคลิปเสียงกันเลยค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคืนที่ผ่านมานะครับ ที่หมอลำใจเกินร้อยทำการแสดงอยู่ วัดทุ่งสนุน อำเภอบึงสามัคคีจังหวัดกำแพงเพชรครับ ตอนเช้าพี่น้องก็ได้เห็นข่าวภายในวงหมอลำใจเกินร้อย แดนเซอร์ช็อกนะครับ แล้วก็บ่มีสติ มีอาการชาไปทั้งตัวแบบเหมือนกับคนบ่รู้สึกโตจั่งซี้นะครับ แต่ว่าก็หายใจระบบต่างๆก็ปกติอยู่นะฮะ เอ่อ เบื้องต้นผมก็ได้ไปตรวจสอบเบิ่งนะครับก็น้องก็บ่เว้าเนาะเพราะว่าก็มีแต่อาการนอนนอนสลบอย่างเดียว แต่ว่าก็หายใจปกติอยู่เราก็เลยเอิ้นเอิ้นรถโรงพยาบาลมานะครับ โรงพยาบาลบึงสามัคคีเพิ่นก็เลยส่งโตไปรักษาต่ออยู่โรงพยาบาลกำแพงเพชร ในเบื้องต้นนี่คุณหมอบอกว่ามีการแบบได้รับสารที่มันผิดปกติ ผมก็เลยมาสอบถามหมู่พวกน้องๆแดนเซอร์นำกันนะครับ ว่าแกได้ดื่มเหล้าบ่หรือว่าได้กินหยังบ่ก็เขาก็บอกว่ามีการรับทิปหน้าเวทีพันแก้วเป็นเหล้านี่ล่ะเพิ่นเอาแบงค์พันมาให้นะฮะพันแก้วแล้วก็กินเข้าไปแค่แค่แค่เป๊กเดียวนะครับ หลังจากนั้นก็ก็ลงเวทีมาก็คือชาหมดสติเลย แบบเหมือนกับร้อนเหงื่อแตกประมาณนี้ครับ แล้วก็นอนบ่รู้สึกโตนะครับช่วงนั้นก็น่าสิเป็นช่วงตีห้าใกล้สิจบการแสดงพอดีนะครับก็กำลังสิเต้ยลาพอดีนะครับ อันนี้คือเป็นเหตุผลหนึ่งเลยที่ผมเป็นหยังคือตั้งกฎกติกาว่าบ่ให้สมาชิกในวงนี่กินเหล้าหรือรับทิปรับเหล้าหน้าเวที นอกเหนือจากความเหมาะสมแล้วนี่ก็คือความปลอดภัย ความปลอดภัยว่าคนหน้าเวทีบางเทื่อคือเขาเจ้ามาม่วนคนมันก็มาทุกทิศทุกทางเนาะนะครับ ปัญหามันก็มามันมันก็มีเทิงเทิงแนวแนวดีบ่ดี แต่ว่าคือคันเราหลีกเลี่ยงจากการดื่มหรือการรับทิปการอ่าอ่ารับดริงก์หน้าเวทีแล้วมากินเลยเนี่ย มันก็บ่มีความเสี่ยงที่เราจะต้องเจอเรื่องพวกนี้แม่นบ่ครับก็คือน้องปอนเนี่ยเพิ่นเพิ่นรับทิปมีคนมาพันแก้วให้พันหนึ่งก็บ่รู้ว่าใส่อิหยังลงไปนะโรงพยาบาลเพิ่นก็กำลังแบบวินิจฉัยโรคอยู่ แล้วก็ต้องได้รักษา แล้วก็ต้องได้รักษาสามมื้อนะครับโรงพยาบาลกำแพงเพชรทั้งเสียเวลาทั้งเสียงานนะครับก็บ่ได้ทำงานที่บัดนี้น้องก็ได้หยุดงานนะนี่คือเหตุผลเป็นหยังคือผมคือจั่งบ่ให้รับหน้าเวทีอ่าน้องๆบางคนวงเราบ่มีดอก แต่ก็เห็นพอจะมีข่าวออกไปก็มีกระแสออกมาว่า เขามาหาเงินเฮาสิหาส่ำนั้นบ่แล้วหาเงินถ้าถ้าเสี่ยงกับการที่ต้องเจออันตรายแบบนั้นมันคุ้มบ่บัดนี้มันก็บ่คุ้ม มันมีแนวดีๆที่เรา บ่อยากให้อ้างแบบนี้ดอกครับว่า คือเห็นเงินแล้วก็สิอยากได้โลดจั่งซี้ บ่อยากให้คิดจั่งซั้น
ก็ประมาณนี้แหละค่ะคร่าวๆที่บอสบอยได้ออกมาพูดเนาะสำหรับหลายๆเรื่องหลายๆอย่างที่บอสบอยเคยเตือนนะคะก็คือไม่อยากให้ศิลปินเนี่ยรับแก้วทิปนะคะหน้าเวทีเนาะที่มีการ drink แล้วก็พันแก้วมานะคะบางสิ่งบางอย่างเราไม่รู้ค่ะว่าในแก้วแก้วนั้นได้ใส่สารอันตรายให้เราหรือเปล่าเพราะว่าคนมาดูหมอลำเนี่ยมาทั่วสารทิศเลยก็ว่าได้เนาะงานอยู่ที่ตำบลนี้นะคะอำเภอนี้ข้างๆก็อาจจะมานะคะคือคนมันมาเยอะแยะมากมายค่ะไม่รู้ว่าใครหวังดีหวังร้ายกับเรานะคะถ้าสิ่งที่สำคัญหลีกเลี่ยงได้ก็คือหลีกเลี่ยงดีที่สุดค่ะเพราะว่าการที่เรารับมาเนี่ยค่ะทิปจำนวนนั้นเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะยื้อชีวิตเราได้เลยนะคะถ้าเป็นไปได้หลีกเลี่ยงดีกว่าค่ะอันนี้ก็ถือว่าฝากไว้เนาะสำหรับแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะถ้ารู้ว่าตัวเองเคยทำหรืออาจจะมีความคิดนะคะก็อยากให้หยุดการกระทำนั้นไว้ซะแล้วก็ฝาก support แล้วก็อยากให้เรื่องนี้นะคะมันกลายเป็นเรื่องที่อยากให้ทุกคนเนี่ยมองเห็นหน่อยนะคะ save ศิลปินหน่อยนะคะอ่ะฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันแล้วกันนะคะสำหรับเคสนี้เนาะฝากเป็นกำลังใจให้กับทางแดนเซอร์ปอนนะคะแล้วก็ทางบอสบอยหมอลำใจเกินร้อยศิลปินทุกๆท่านเลยค่ะเป็นกำลังใจให้กันเยอะๆแล้วกันนะคะส่วนวันนี้นะคะจินเองก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตนะคะเดี๋ยวจินจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบเลยแล้วกันค่ะต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ